สวัสดีครับ
โอ้โห
นี่ครับเราจะมาดูบ้านของเรานะครับนะซึ่งพี่ดิวดาวไว้ 4,500 บาทนะครับนะผู้ใดอยากเบิงมาเบิงได้ครับ ที่มากับรถคันน่ารักของพี่นะครับนะคันนี้ 2,500 บาทนะครับคันน่ารักเดี๋ยวเราไปเจอกัน
อืม ครับ
เดี๋ยวไปเจอพี่แบงค์ วันนี้แต่งตัวสไตล์ไหน
สไตล์ชิลๆสไตล์คนทำสวน
สไตล์ชิลๆเสื้อ 199นะครับรองเท้า
400
50รองเท้า50 บาทนาฬิกา
40
200 250ตลาดนัด
โอเคไป
โอเค
ไปไปไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแบงค์
สบายดีนะครับสบายดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชิลมาก
ชิลจริงค่ะให้เห็นลุคนี้
เออ
ลุกตื่นนอนนี่นะคะวันนี้เราก็เดี๋ยวจะพามาชมบ้านน่ารักน่ารักนะครับพี่ดิวดาวไปประมาณ 4,500 บาทนะ
ต้องครับ
ทุกคน โครงการนี้ดิวผ่อนเดือนละประมาณ250มั้ง
พาน้องนุชไปดูบ้านน้องนุชก่อน
นี่เลยครับตอนนี้พาน้องสาวมาดูบ้าน
ใช่ค่ะ
ไม่คือแบบน่ารักน่ารักนี่ เดี๋ยวพี่ดิวจะพามาชมบ้าน ไม่ได้รีวิวนะครับซื้อ
นี
ไอ้
่
ไหนของพี่อ่ะ
ฮะ
ไหน
นี่จะพาไปดูนี่แหละ
หรอ
พาไปดูน่ารักน่ารักอันนี้ก็จะเป็นแบบไซส์น่ารักน่ารัก น่ารักปะ
น่ารักมาก
น่ารักมาก
แล้วดูเจ้าของบ้าน
วันนี้คือชิล
ชิลๆลูกนี้ทั้งหมดก็ประมาณ399 บาท
นี่ แต่ว่ามาดูบ้านในราคา
วันนี้พี่หน้าใสมากเลย
เออ
จริงเหรอ
ทุกคน
ใช่
เดี๋ยวทุก
ไม่ได้แต่งหน้าเลยนะ
น่าใสมาก
คน อันเนี้ยพี่ดิวอ่ะไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะไม่ได้แต่งหน้าอะไรนะไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยพูดเลยเพราะว่า พี่ดิวใช้ครีมไข่มุกทุกคนใครที่ยังไม่จองนะรีบจองได้เลย
ต้องจอง
อืม
คือวันนี้พามาดูหน้า CEO หน้าเจ้าของแบรน่ด์เพราะใช้ครีม
นี
เอาง่ายๆว่าใครอุดหนุน
ไข่มุกลูกค้า ใช่
ตอนนี้
มีโปรตอนเนี้ย
เดี๋ยวจะเรียกมาขึ้นบ้านหลังใหม่
ใช
นี่่
เหมือนเราปลอมตัวมาเลยอ่ะ อุ้ยเขาขึ้นโครงแบบเรียบร้อยแล้วอ่ะ เราปลอมตัวมาวันนี้
ปลอมตัวปลอมใจ
เราปลอมตัวมา วันนี้เรามาแบบ
ตกใจ
นี่ มาอีกแล้ว มาเป็นล้าน เดี๋ยวดูหน้าตานุช เป็นไง
คือว่าหลังหน่อยๆ เล็กๆปึ๊ดนี่ที่เอานี่ที่อีหลีอ่ะ
มานี่มานี่มานี่
อันนั้นตกคนนอนก็ใช่หมดเลยเหรอ
ไม่วันเนี้ย จะไม่พูดถึงอะไรนะจะพูดถึงแบบความน่ารัก
ความน่ารัก
แล้วก็ ราคาก็น่ารักเอางี้ละกันเราไม่พูดถึงอะไรแต่น้องเห็นแล้วน้องตา
พี่ตรงข้างๆก็คือของพี่เลยเหรอนั่นน่ะ
น่ารักปะ
คืออยู่ยังไงเนี่ย โอ้โห
ข้างหน้าจอดรถได้3 คัน
ไม่ต้องสาม
3เป็น6ประมาณ6ไหม
ตรงนั้นอีก
ได้ เดี๋ยวให้คนให้น้องบุ๋ม เป็นไง
โอ้โห เราดูตัวเล็กไปเลยอ่ะ ถ้าเรายืนถ่ายอยู่หน้าม่านก็คือเห็นเราแค่นี้นะเราเป็นมดตัวเล็กตัวน้อย เอานั่นคือสระน้ำ
ใช่สระว่ายน้ำ บุ๋ม เป็นไงหน้าตา
อันจะบอกเนี่ยนี่คือลิฟต์
ใช่ นี่ครับ
โอ้คือไปทางนี้ก็คือเป็นโถง
เป็นโถงอันนี้เป็นห้องโถงเป็นโถง อันนี้คือชั้นแรก
น่าคิดว่า หลังใหญ่จังเลย
อันนี้ไทยใหญ่เลย ก็น่ารัก
กำลังลังเลกันอยู่
อุ้ยอันนี้ทำไมสระว่ายน้ำสวยแล้วอ่ะรอบเนี้ย
บอกว่าสระเนี้ยสวย
มันเห็นแล้วไงมันเห็นรูปร่างแล้ว
สวัสดีครับสวัส่ดีรอบที่20
นี
อ๋อก็คือได้มุมนั้นผิด
อันเนี้ยแบบเป็นบ้านน้องหมาไงเราก็ทำได้เป็นสนามหญ้าได้เลยนะเนี่ย
หมดเลย
ตรงนี้เป็นสนามหญ้า
เนี่ย
ดูคนที่สามเริ่มคลอดเลย
เนี่ยคือกำแพงเนี่ย
สุดกำแพงนี้เลย
โอ้ยยังไงเขาก็เรียก
อันนั้นคือ จอดรถได้5 คัน
สายตา สายตา
สายตาละสายตา
สายตาสายตาสแลน
ไม่เราเคยแค่มาดูไอ้นี่ไง
อ่ะต่อเขาหามาเนาะพี่น้อง กับว่าได้ใหญ่หลาย
ก็คือพูดนะเนี่ย
<laughs> ดูตะขอบ
ไม่ได้ใหญ่หลาย
อันนี้
ไม่แค่พื้นที่ตรงเนี้ย
ยะมาดียะมาดีของแม่บ้าน
ไม่มีห้องแม่บ้านอยู่
รออันนี้คือยังไม่แม่บ้าน
ใช่ มาดีครับ
อันนี้เดินได้นะครับ ถ้าสมมติว่าจะเดินเพราะว่าโครงสร้างเสร็จแล้วแค่ยังไม่ได้ออน ลูกค้าบางคนเขาก็ขอเดินขึ้นข้างบน
นี่อันไหนห้องแม่บ้านนะพี่แบงค์
ข้างหลังครับ
อ่ะห้องแม่บ้าน นี่มาดูห้องแม่บ้าน
ก็ตรงนี้ครับ
คือน่าจะเป็นห้องพี่เหมยเพราะ ห้องนอนแบบเปิดตัวมาแบบ
อ๋อนี่คือกระจกบานใหญ่
นี่ชั้นสอง
จะโปร่งดีเนาะ
โป่งแต่ห้องน้ำใหญ่ทุกห้องเลยอ่ะ นี่ห้องน้ำอ่ะ
คือดีชั้นนี้ถ้าตาม
อือหือ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำก็คือนอนไปเลยจ้ะ นอนไปเลยนอนในห้องน้ำไปเลยจ้ะ
น้องสาว น้องสาว น้องสาวเลือกไม่ถูกแล้ว
เออ
จะอยู่ห้องไหน
ไม่แค่ห้องแม่บ้านก็ได้อยู่แล้วจริง
อ่ะค่อยๆเดินมา มันจะเป็นหลายปีกนะปีกฝั่งนี้ด้วย
แต่ว่าน้องชอบมุมเนี่ยเวลาเรา
เป็นโถงเดินมาอีก
อันนี้มีความลึกลับซับซ้อนก็คือหากันพอ
เดี๋ยวมีมาตรงนี้อีกเหรอ
ห้องนี้แบบลมดีมาก ห้องนี้
เดี๋ยวเราจะไปดู master bedroom
อันนี้
มาดูกันว่าบ้านน้องกับบ้านพี่บ้านใครจะเสร็จกว่ากันตอนเนี้ย บ้านน้องเรา
บ้านหนูบ้านหนู
ไม่ปกติเรา
เนี่ยเห็นไหมแล้วแดงตรงนี้ไหมสวยเขาตีสวยนะ
เนี่ย
สวย ไม่ร้อนด้วยนะ
อันนี้คือมันแบบว่าไม่ทำให้เราร้อนใช่ไหม
เออเขาทำแบบดีเนาะ
อันเนี้ย
เขายิงเหมือนเขายิงอะไรเหมือนโฟมป่ะกัน
ไม่ทำให้ร้อน
ไม่ปกติเราจะเจอแต่แบบบ้าน สามห้องนอน
ไว้พวกนี้มันจะช่วยกันซึมและกันความร้อน
อ๋อ
เวลาฝนตกเนี่ย
ไม่ใช่โฟมใช่ไหมพี่แบงค์
ไม่ใช่โฟม
ถึงว่าเนาะ
อันนี้ก็ห้องน้ำ คือชั้นเนี้ยมีสามห้องนอนใช่ไหมพี่แบงค์ สามห้องนอน ชั้นสองมีสามห้องนอน
ปกติซื้อ
สามห้องน้
หลังหนึ่งมันสามห้องนอน อันนี้ชั้นหนึ่งมันสามห้องนอน
ำใช่ ไป อันนี้จะเป็นโถงแบบว่า chandelier นะครับ
แล้วก็ชั้นบนจะเป็น mud room master bedroom
ใช่ master อ่ะค่อยๆอ่ะ
ค่อยๆเดินใช่ไหม
โอน
ถามความรู้สึกของบุ๋มมันคือ
มันคือบ้านนะเดียว ไม่แล้วห้องเมื่อกี้ก็คือเป็น area เดียวกันหมดเลย
ใช่ครับ ก็คือสมมุติพี่ตื่นนอนมาใช่ปะตื่นนอนมาอันนี้ห้องนอน ตื่นนอนมาก็ห้องแต่งตัว เดินออกมาห้องแต่งตัวนะทะลุตีโป่งมานะห้องน้ำ
อันนี้คืออะไรโต๊ะทำงานอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็จะเป็นแบบโถงข้างนอกอีก
ห้องนั้นก็เป็นแบบห้องทำงาน
นี่
ห้องคิดเลขห้องนั้นในห้องคิดเลข
ใช่ เอ๊ะอันนั้นเป็นห้องทำงานใช่ไหมพี่แบงค์อ๋อเป็นทำเป็นห้องทำงานได้
ห้องนี้ห้องทำงาน
อันนี้จุมาก แต่ feel เนี้ยอินน่าจะชอบห้องแบบทำงานตรงนี้
อันนี้ห้องทำงานได้แบบ work มากเลย
ใช่เซ็นเอกสารเซ็นเช็ค
นี่ สามชั้น มันคือ เออ อ้าวคุณโน้ต
สวย
พี่ขอกับนุชแค่5พอแค่นั้น
อะไรเนาะ
<laughs> 500 บาทพอ
ตอนนี้เลย500
เออ นี
เออสวยส่วย
เฮ้ยอันนี้วิวนี่ครับมันก็จะเห็นห้องนอนนี่ครับ
เสียงห้องนอนนี่คือได้ไอเดียในการทำงานใหม่ๆเลยนะเนี่ยถ้าเราอยู่แบบชั้นสูงๆแล้ววิวดีอ่ะ
ใช่ แล้วมันใกล้บ้านหนูด้วยใกล้บ้านนุชด้วย
ใช่ 20 นาทีถึง
ก็คือใกล้บ้านนุช
ขับรถมา20 นาทีถึง มาดูกันว่าบ้านน้องกับบ้านพี่บ้านใครจะเสร็จกว่ากันตอนเนี้ย
นี่
บ้านน้องเรา
บ้านหนูบ้านหนูอะไร
ไม่ปกติเราว่า
นี่เห็นไหมละแดงตรงนี้ไหมสวยเขาตีสวยเห็นปะ
เออเออเออเนี่ย สวยเลย
สวยไม่ร้อนด้วยนะ
อันนี้คือมันเป็นแบบว่าไม่ทำให้เราร้อนใช่ปะ
ไม่ไง
เออเขาทำแบบดีเนาะ
อันเนี้ย
เขายิงเหมือนเขายิงอะไรเหมือนโฟมว่ากันทำไม
เออ
อืมไม่ทำให้ร้อน
ไม่ปกติเราจะเจอแต่แบบบ้าน
เขาเรียกว่า ความร้อนครับ
สามห้องนอน
ไว้พวกนี้มันจะช่วยกันซึมและกันความร้อน
อ๋
อ๋อ
ได้เวลาฝนตกเนี่ยมัน
อ
ไม่ใช่โฟมใช่ไหมพี่แบงค์
จะเป็น ไม่ใช่โฟม
ถึงว่าเนาะไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อนเลย บ้านไม่ร้อนเลยทุกคน
เพราะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะตีเขาเรียกว่าตัวผนังติด
อืม
ผนังติดไป
เราจะเพิ่งลงลิฟต์นะลงยังไม่ได้
นี่ชั้นสาม นี่ชั้นสาม อันนี้ก็จะเป็นระเบียง อุ้ยอันนี้เป็นระเบียงเหรอพี่แบงค์
ใช่ครับมันจะเป็นระเบียง
ระเบียงเราก็แบบว่านั่งชิลข้างนอกได้
แล้วแต่
ดี อันนี้ดีมากเลยอ่ะ
อุ้ยวิวห้องแต่งตัวคือเวอร์มากเลยอ่ะ
มาดูห้องแต่งตัว Master Bed
อ๋อจ้ามาแล้วจ้า
อืม
อันนี้ก็จะเป็นโถงลิฟต์นะครับโถงลิฟต์
อันนี้ห้องน้ำและห้องแต่งตัวเที่ยว ห้องน้ำแล้วก็ห้อง
ก็มีห้องน้ำ
อืม
ห้องน้ำ
โห ฮะ
อันนี้คือห้องน้ำมาสองลูก
เดี๋ยวนะ
ห้องน้ำ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นอันนี้โซนแต่งตัวแล้ว ใช่สระสวยรอบนี้ สระว่ายน้ำสวย
โอ้โห
โหสระ ใหญ่นะเนี่ย
ใช่
ก็คือมันไม่ใช่สี่เหลี่ยมมันเป็นแบบ
อืม
มันเป็นสระแบบ จริงจังนะ
ใหญ่ อันนั้นมีตรงที่นั่งด้วย
ที่นั่งเป็นน้ำพุไง อันนี้ก็จะเป็นสระน้ำแร่ เขาใช้น้ำแร่ ระบบน้ำแร่
สวย อันนี้กี่คันนะพี่แบงค์
ตัวที่สามแล้ว
สาม
แล้วก็
ตอนได้ปะ
ฝั่งนู้นสองฝั่งนู้น
อ๋อ
สอง
สาม
เป็นห้า
ฮะ ฝั่งนู้นจอดรถได้อีก
นับซิอยู่ที่ว่ามีกี่คันออฟคืน
เป็นห้า อุ้ยเขาทำกำแพงแล้ว อันนี้เป็นกำแพงแบบอย่างนี้เลยเหรอเอ็น ชอบไหม
บ้านตัวเองไม่สนนะสนบ้านพี่ตอนเนี้ย บ้านตัวเองไม่
ตอนนี้กำลังออกแบบนะครับให้พี่เค้กมาออกแบบให้นะครับน่ารักมากตอนนี้เราดู reference อยู่ว่าเราอยากได้ feel ไหน
ข้างล่างขาวๆก็ลองมาแบบพื้นอะไรให้พี่ด้วยก็ได้ คือเป็น feel แบบใส่รองเท้าได้แล้วก็
ใช่ใช่
ทีวีปกติบ้านเราใช้เท่าไหร่
คือหนูอ่ะ
ก็ standard ก็ได้
จะให้ลูกค้าเป็นคนแจ้งทางเราว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเลือกอะไรบ้างเพราะว่าเหมือน
จะดูนะ
ในธีมสีดำล้วนเลยไหม
จริงๆ
เพราะว่า
วันนี้นะคะก็ขอบคุณลูกค้านะคะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านที่ติดตามเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สดพี่ดิวหรือว่าไลฟ์สดมนุษย์นะทำให้เรามีเป้าหมายที่จะอยากทำงานอยาก
แล้วพี่ขายอะไรพี่ขายอะไรพี่
แต่ลูกค้า
พี่ขายอะไร
ขอร้องนะ วันนี้มาด้วยใจมาด้วยหัวใจจริง
พี่ขายอะไรที่ถึงมีวันนี้
ๆพี่ดิวนะไข่มุกล็อตแรก100,000 กระปุกทุกคน
หมดแล้ว
หมดแล้วอันนี้ต้องขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ที่ทำให้เรามีวันนี้สินค้าคุณภาพ
ตัวนี้เป็นครีมแก้ฝ้านะครับนะครีมแก้ฝ้าหน้าใสคนไหนที่เป็นฝ้าหนักๆนะครับนะหรือเป็นกระตรงหน้านะครับลูกค้าวันนี้ไม่ได้แต่งหน้ามาเลยนะ
ใช่วันนี้ไม่ได้แต่งหน้า
วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าเลยคนไหนอยากได้ครีมไข่มุกนะครับต้องลองนะแต่ถ้าใครเป็นลูกค้าของเรา
ใช่
วันขึ้นบ้านใหม่พี่ดิว เดี๋ยวจะส่งการ์ดไปให้ เดี๋ยวจะส่งการ์ดไปให้นะขึ้นบ้านใหม่ปีนี้อย่าลืมนะครับนะโปรโมชั่นวันนี้399 บาท
ใช่ค่ะ
คนไหนอยากลอง
แรงมาก
จัด
แถมฟรีการขึ้นบ้านใหม่
399
399 ใช้ได้ประมาณ 2 เดือนนะครับเหมาะสำหรับคนเป็นฝ้าอยากหน้าใสนะแม่ตัวนี้นะครับนะเนื้อครีมบางเบามากๆเห็นไหมลูกค้านี่เลยครีมไข่มุกนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมอุดหนุนด้วยนะครับซื้อกับน้องนุชได้เลยให้399ปกติ 1,200 นะ
ใช่
ปกติ 1,290 บาทวันนี้เอาไป399 บาท
399
จัดจบฟ้าเลยแม่แต่ขอบคุณลูกค้านะคะที่อุดหนุนจนทำให้ชีวิตดิวมีวันนี้
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
น้องด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้องนะครับนะขอกันเด้อ
ใช่เจอกันค่ะ